ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ 10 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลฟินแลนด์คัพนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับอย่างคู่คูพีเอสนะครับพบกับจาโลนะครับเกมมาครึ่งแรกนะครับในนาทีที่ 41 นะครับคูพีเอสนะครับได้สกอร์ขึ้นนำนะครับจากอากรซาดิกุนะครับด้วย1-0นะครับต่อมานะครับในนาทีที่ 74 นะครับปีเตอร์ปาซิเซกนะครับทำประตูที่2นะครับก่อนจบ 90 นาทีนะครับยังไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ คู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสนะครับได้เอาชนะจาโลนะครับไปด้วยสกอร์2-0นะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลบราซิลคัพนะครับอย่างคู่ฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับบาเฮียนะครับคู่นี้นะครับฟูมิเนนเซ่นะครับได้เอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับและคู่ที่2นะครับโคลินเทียนนะครับพบกับแอตเลติโกพาราเนนเซ่นะครับคู่นี้นะครับโคลินเทียนนะครับได้เอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่โบโลเดโนนะครับพบกับเนมานกอตโนนะครับคู่นี้นะครับโมโลเดโนนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์3-2นะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลเยอรมันต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลเยอรมันลีเจนนอตลีกเหนือนะครับอย่างคู่ฮันโนเวอร์นะครับพบกับฮัมบุกนะครับคู่นี้นะครับฮันโนเวอร์นะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์4-1นะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลเดนมาร์กคัพนะครับอย่างคู่เวก้านะครับพบกับเอ็ดเบิร์กนะครับคู่นี้นะครับเอ็ดเบิร์กนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่ playlist หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ